เพราะว่ามันทุกวันนี้ค่าไฟมันแพงเพราะว่ามีนายทุน ใหญ่ที่เขาได้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่นะครับก็มาจากเรื่องนี้ถ้าสนับสนุนยังไงก็ฝากพิจารณาพรรคก้าวไกลไว้ด้วยนะครับ
ยำสามไข่เลยนะครับ80 บาท100 เดียวนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับป้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากไหนกันครับนี่ อ๋อมาจากกรุงเทพเหมือนกัน
ฝากพรรคก้าวไกลไว้ด้วยนะครับ
กลับบ้านปลอดภัยนะจ๊ะที่กรุงเทพพรรคก้าวไกลส่งครบทั้งประเทศนะ มีทั้งกรุงเทพทั้งอะไรลองดูหน่อยแล้วกัน วันอีก80วันก็จะเลือกตั้งแล้ว วันนี้เนี่ยได้ 1,200 บาทนะ มีเบี้ยเด็กเล็ก 1,200 บาทต่อเดือนคอยช่วยอยู่ นะครับ ก็จะรีดงบประมาณจากงบกองทัพ ให้มาเป็นงบสวัสดิการประชาชนดูแลเรื่องการผู้สูงอายุ 60 ได้ 600 ใช่ไหมครับ 70 ได้ 700 มันน้อยเกินไปตรงที่ว่าทั้งเดือนได้แค่วันละ 20 บาทเนาะ30 วันมันก็ได้แค่ 20 บาท มันก็ 600 แล้วมันก็ไม่ถ้วนหน้าครับ อ๋อเหรอครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก นี่มีสมาชิกพรรคด้วย ครับกำลังเริ่มทำอยู่ ตอนนี้ทำเยอะแล้วโดนทำลายเยอะครับ อ๋อครับใช่กำลังเริ่มอยู่กำลังประชาสัมพันธ์ใช้เสียงเพียงเล็กน้อยครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ คือเสียงของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมมากับทีมสมุทรสงครามของพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกล ขอบคุณมากครับ ขอแรงสนับสนุนทุกท่านให้คนรุ่นใหม่เข้าไปทำงาน
งึกงักงักไม่เอาเอารุ่นใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับจากพรรคก้าวไกลนะครับ
ทำลายล้างนู่นนี่นั่นไปอ้างไปจับปลาหมดจริงไม่ใช่ประมงที่อยู่ชายฝั่งซึ่งเป็นแหล่งที่เขาจับพ่อแม่พันธุ์ มาบอกปลาจับปลาเล็ก บอกไว้ในปลาเล็กหนึ่งตัวในปลาทูหนึ่งตัวมันมีไข่200,000 ฟองไอ้ให้จับปลาเล็กเท่าไหร่มันก็ไม่หมดแต่มันจับพ่อแม่พันธุ์ คือเขาจับพ่อแม่พันธุ์จนหมดเราก็
ไม่น่าเชื่อครับสำหรับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะไปคุยปัญหาเรื่องยาเสพติดที่เชียงราย ไม่ว่าจะไปคุยเรื่องเหมืองที่อีสาน ไม่ว่าจะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายเหล้าที่แพร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าว มันกลับมาอยู่ที่คำตอบเดียวกันในการแก้ปัญหาครับ นั่นคือการใช้การเลือกตั้งครั้งนี้ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงและปิดสวิตช์3ปอนี้ให้ได้
การขึ้นมาดูแล นะครับ เราก็เป็นภาคีกับเขา แต่เราไม่เคยใช้ประโยชน์ เราเป็นสมาชิก
อภัยอดีตประธานหอการค้าสมุทรสงคราม นะครับ ในส่วนของนี้คือนายกในส่วนของตอนนี้
อวนล้อมอวนดำจับปลาทูทุกเครื่องมือ
อืม อืม ครับครับ
นะครับทีนี้มาถึงตอนนี้
ครับ
เจ๊งหมด
แย่
จากเศรษฐีเขาเก่งนะบริหารเก่งนะ
ก็
แล้วเรา
จากเศรษฐีเป็นยาจก
กลายเป็นยาจกเลย
ของเราก็หวังนะที่เมื่อกี้ขับรถมากับเฮียวิชาญคุยมาในรถตลอดหวังว่าถ้าเราได้เปลี่ยนรัฐบาล
อืมอืม ครับ
ชาวประมงมันน่าจะต้องดีขึ้นแต่ถ้ารัฐบาลนี้ยังกลับมาเหมือนเดิมไม่มีโอกาสแล้วเราพูดตรงๆ
ครับ แต่ผมว่าอาทิตย์ที่แล้วมันก็แสดงออกให้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตยเนาะ
นะครับ นะ
ปกติเนี่ยสภาล่มทุกวันเลยสสไม่มีกำลังใจที่จะมาทำงานแล้วเขาก็ไม่มีแรงกดดันที่จะทำงานแต่ก็เป็นเพราะว่าพี่น้องชาวประมงที่มีความเป็นพลเมืองสูงมีความเป็นประชาธิปไตยสูง
ใช่ใช่
แล้วก็มาที่ยกกำลังกันมาที่สภาแค่ทำให้สภาไม่ล่มนี่ก็ถือว่าพี่น้องชาวประมงนี่เป็นอาชีพที่สุดยอดแล้วในเรื่องของประชาธิปไตยรวบรวมฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็ความเจ็บปวดความรวดร้าวของพี่น้องชาวประมงตั้งแต่ทหารเข้ามาบริหาร
คือ จังหวะ
ตั้งแต่ทหารไปรับใบสั่งมาจากยุโรปนะครับเอากฎหมายที่รุนแรงอย่าง IUU นะครับมาทำให้ท่านต้องสรุปกันง่ายๆก็คือมีปีโป้มี BMS มีแรงงานต่างด้าวนะครับมีโทษที่ไม่ได้สัดส่วนนะครับไม่ได้แจ้งปีโป้วันแรกก็ล้มละลายกันเลยนะครับทำให้มีสามไมล์ทะเลให้ทะเลาะกันนะครับมีทั้งประมงพื้นบ้านมีทั้งประมงพาณิชย์ต้องมาทะเลาะกันในเขตทำมาหากินนะครับแล้วยังมาเจอกับปัญหาโควิดอีกใช่ไหมครับมีปัญหาโควิดในช่วงที่อย่างสมุทรสาครนี่ก็เป็นช่วงที่ตลาดต้องปิดไปในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมมาในวันนี้เนี่ย มาเฉลิมฉลองกับทุกท่านนะครับมาเฉลิมฉลองกับทุกท่านมากกว่า ที่จะมาพูดแต่ในเรื่องของปัญหาที่ผ่านมาในช่วง8ปีนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านนายกมงคล พาพี่น้องชาวประมงไปที่รัฐสภานะครับดูการลงมติ รับกฎหมายใหม่ที่เป็นพรบประมงนะครับไม่ใช่กฎหมายจากทหารอีกต่อไปละแต่เป็นกฎหมายที่มาจากผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งที่มาจากพวกท่านทุกคนไม่ว่าจะพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับซึ่งกฎหมายแน่นอนมันต้องมีความยืดหยุ่นกว่ารับฟังพี่น้องประชาชนมากกว่ายึดโยงพี่น้องประชาชนมากกว่านะครับแล้วเราใช้เวลาถึง8ปีกว่าที่จะมีรัฐสภาก็ดีกว่าที่จะมีการเลือกตั้งก็ดีกว่าที่เราจะได้ผ่านกฎหมายฉบับนี้ ก็เป็นคนอย่างพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องชาวประมงทุกคนเป็นคนอย่างท่านนายกมงคลนะครับคนอย่างท่านอดีตนายกนะครับคนอย่างท่านประธานที่พาพี่น้องประชาชนไปถล่มสภา ไปนั่งอยู่ข้างบนสภานั่งอยู่บนหัวสสทุกคนเลย ปกตินี่สภาล่มตลอดครับพี่น้องครับ ยังไม่ทันได้ประชุมอะไรเลย 11 โมงสสโดดงานกันหมดแล้วไม่มาประชุม โดดปุ๊บไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรเกี่ยวกับการศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการเมืองกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ประชุมอะไรไม่ได้สักอย่างครับเพราะว่ามันล่มตลอดมีกฎหมายประมงเป็นกฎหมายแรกแรกเลยครับ ในรอบน่าจะปีนี้เลยนะครับ ที่ผ่านรัฐสภาได้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านนายกมงคลหน่อยครับ